อัญชลีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนทุเรียน สวนมังคุดสวนลองกองนะคะ เป็นเกษตรผสมผสานค่ะเจ้าของสวนของเราก็คือคุณหนูมาลินีนะคะ อยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณหนูเนี่ยทำเกษตรผสมผสานเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูแลต้นรากใบแล้วก็ทรานส์ฟอร์มสูตรสองดูแลในเรื่องของดอกขั้วดอกนะคะการแตกตาดอกผลนะคะให้ออกมาสวยนะคะ สม่ำเสมอแบบนี้เลยแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะมีวิกฤตน้ำท่วมจันทบุรีหนักมากนะคะ
ใช่
ได้ข่าวว่าสวนก็เกิดผลกระทบด้วย แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มซอยของเรา บอกเล่าความประทับใจนิดนึงสิคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากน้ำท่วมก็ฉีดทรานส์ฟอร์มลงดินเนาะ
ค่ะ
ก็ทำให้ตีแตกไอ้แตกรากใหม่แตกยอดใหม่
อ
อืม
ื มนะคะก็ตัวตัวทรานส์ฟอร์มของเราเนี่ยไปปรับ
ขึ้น ก็ต้นก็แข็งแรงขึ้นใช่
ไปปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนน้ำท่วมนี่คือดินจะเป็นกรดเยอะนะคะ ตัวทรานส์ฟอร์มซอยของเราก็ไปปรับ ปรากฏว่าต้นไม้ก็จะแตกรากฝอยได้ดี
ใช่
นะคะ ปีต่อมาก็เลยนะคะ ผลผลิตนะคะ น้องส่องกล้องขึ้นข้างบนได้เลยนะคะเอ่อทุเรียนก็ออกได้ผลผลิตที่ดีมาก อันนี้ที่เห็นนี่คือรอบที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราอัดคลิปเนี่ยอยู่ที่วันที่สิบ
จ้า
สิบห้าพฤษภาคม แล้วเพิ่งตัดรอบแรกไปเมื่อหกพฤษภาคมนะคะ
ก็วันที่หกค่ะอ่า
นี่รอบที่สองยังอยู่แล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มซอยของเราค่ะ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรคุณหนูคะตัวทรานส์ฟอร์มซอยนี่ใช้ปรับสภาพดินใช้ยังไงบ้างคะ อัตราส่วนที่เราที่ใช้อะค่ะ
ใช้หนึ่งซองในต่อน้ำพันลิตรค่ะ
ค่ะ แล้วก็ พ่นไปตามโคน
ค่ะ
ฉีดพ่นลงดินไปเลยนะคะแล้วตัวของทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ก็ถ้าใช้ปกติ เหมือนก็ถ้านั้นก็ใช้แค่ร้อย
ร้อยซีซี
ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อน้ำ ต่อน้ำสองร้อยลิตรหนึ่งต่อสอง
อืม ถ้าถ้าถ้าเราฟื้นต้นถ้าสมมุติว่าช่วง
จ้า
หลังจากเนี้ยเราก็จะใช้เพิ่มมากหน่อย
ค่ะ หลังหลังจากนี้เราจะเก็บผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่เราจะใช้คู่กันคือตัวไหนคะ
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะอืม
อ่าค่ะ ก็อันนี้ก็คือหนึ่งถุงนะคะ ต่อน้ำพันลิตร ส่วนตรงนี้ก็คือ ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ก็คือหนึ่งต่อสอง
ค่ะ
แล้วพอต้นสมบูรณ์เนาะต้นสมบูรณ์ดีรากออกดี ก็พร้อมที่จะมีลูกนะคะ อีกรุ่นหนึ่งละเราก็จะใช้
ใช่ค่ะช่วง ช่วงจะให้เขาออกดอกค่ะใช้ช่วงนี้
อ่าฮะ แล้วก็
ใช้ตัวแล้วก็พอช่วงช่วงผลผลิต ก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าออกใบอ่อนมาเราก็ใช้ตัวนี้เสริมเพื่อให้เขาแก่ใบแก่เร็วขึ้น
อื ม ทรานส์ฟอร์มซอยใช้แค่ครั้งเดียว
ใช้จะไปใช้ใน ใช้ในต้นเล็ก
อ่าค่ะ
อืมมันจะมีแปลงเล็กอีกค่ะ
อ่าค่ะ
อืม
ค่ะพี่น้องเกษตรกรคะ ตัว Transform Soil ของเราค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้วิกฤตปุ๋ยแพงเนี่ยมาแรงมากนะคะ ตัว Transform Soil จะเป็นตัวที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรของเราค่ะ ให้ประหยัดปุ๋ย เอ็น พี เค นะคะ เพราะตัว Transform Soil ของเราเนี่ยจะไปดึงธาตุปุ๋ยที่ทุกท่านใส่ไปแล้วเนี่ยให้กลับคืนมาให้พืชได้ดูดซึมให้ได้พืชได้ใช้นะคะ เอ็น พี เค โดยธรรมชาติอีกนะคะ แถมยังปรับสภาพดินให้ดินเนี่ยเป็นกลางนะคะ ต้นไม้ก็ไม่เครียดแล้วก็แตกรากฝอยได้ดีค่ะ แนะนำผลิตภัณฑ์ Transform Soil นะคะ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรของเราค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทีมเกษตรกรนะคะ ที่พี่น้องของ Success More ของเรานะคะ ที่จะร่วมมือกันทำการตลาดซับน้ำตาให้เกษตรกรนะคะ ช่วยกันนะคะ กู้ภัยวิกฤตปุ๋ยแพงนะคะ ก็ขอบคุณคุณมารินีมากๆเลยนะคะ ที่ให้เราเยี่ยมชมสวนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ